สบายดีสวัสดีครับผมตอนนี้อ้อมก็ยืนอยู่ที่อ่า เซ็นทรัลนะครับผมนะ ห้างเกสรนวรินทร์นะผมนะยืนอยู่ที่สถานีสีลมนะผมนะ มาถ่ายภาพเก็บภาพบรรยากาศให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับผมนะช่วงนี้ก็เป็นอ่าเข้าสู่ช่วงฤดูหนาวนะครับผมนะ กำลังจะก้าวเข้ามาสู่อ่าฤดูหนาวหรือว่าฤดูสิ้นปีเนาะ วันนี้ก็มาถ่ายอ่าบรรยากาศให้พี่ เอฟ ซี ให้ดูป่ะ เราเดินเอาชมบรรยากาศดีกว่าครับผม วันนี้ก็อาจจะเดินอ่าอยู่บนสกายวอล์กนะครับผม ปกติก็ เดินอยู่ อ่า ข้างล่างนะครับผมแต่มาวางนี้ เดินอยู่ข้างบนนะครับผมดู ว้า ก็ไม่ได้ถ่ายอัปเดตแบบนี้นานแล้วนะครับผม ช่วงนี้บอกเลยว่าเป็นช่วงอ่า ที่แบบ การท่องเที่ยวประเทศไทยเนี่ยคึกคักแน่นอนครับผมนะช่วงปีใหม่เนาะ บอกเลยเลยว่านักท่องเที่ยวอ่า ทั่วโลกนะครับผม ค่อนข้างจะมาเที่ยวประเทศไทยเยอะนะครับผม ฝั่งนี้นะครับจะเป็นห้างเกสรนะครับผม เรามาชมกันดีกว่าครับผม ว้าว เป็นยังไงครับผม สวยเนาะดูครับผม คนเดินก็เยอะนะครับผมนะนักท่องเที่ยวเยอะมาก มาเดินไปดีกว่าครับ คลิปนี้ก็อาจจะ ยาวๆนะครับผม อืม คือแบบแต่ละห้างนี่คือแบบอ่า ประดับต้นคริสต์มาสนะครับผมต้นคริสต์มาสก็ เยอะแล้วนะครับผมนะ แต่ละห้างเนาะแต่ว่า เซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยคือแบบน่าจะเสร็จอ่าสมบูรณ์แล้วนะครับผมนะทั้งที่ผมได้เห็น คลิปพี่ๆหลายๆคนดูครับผม อ่าทุกคนมุมนี้ดู เป็นยังไงครับผม สวยมากครับผมดู มันแบบ อลังการมากๆครับผมดูการสร้างการตึกอะไรเนาะ โอ้ สุดยอดครับผม อันนี้เป็นสกายวอล์กเมืองไทยนะครับผม คือแบบ สามารถแบบเอาง่ายๆก็คือแบบสามารถมานอนได้นะครับผมสกายวอล์กประเทศไทยก็แบบมีความ สะอาดสุดๆนะครับผมนะ เรามาดูฝั่งนี้กันก่อนครับผม นี่เลย อันนี้นักท่องเที่ยวต่างชาติค่อนข้างจะมาเยอะนะครับผมก็ มาขอพรนะหรือว่ากราบไหว้ขอพรนะครับผม ที่ศาลพระพรหมครับ ไป เราไปดูแถวห้างเซ็นทรัลเวิลด์กันดีกว่าครับ เห็นว่าตรงห้างเซ็นทรัลเวิลด์ก็คืออ่า ต้นคริสต์มาสนะครับเสร็จแล้วนะครับผม เราเดินไปดูกันดีกว่าว่า เสร็จจริงหรือเปล่าครับผม ปีนี้จะเหมือนปีที่แล้วหรือเปล่า แต่ละปีบอกเลยว่า <coughs> ห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะครับผม ค่อนข้างจะอ่าไม่ซ้ำ กันนะครับผมนะแต่ละปีก็อ่า ดีไซน์ไปแต่ละอย่างครับผมนะ ว้าวเสร็จแล้วทุกคน <laughs> คือใหญ่อลังการมากครับผมนะ ยามกลางคืนน่าจะสวยนะครับผม เนาะ ยามกลางคืนจะสวยโอ้คนเยอะมากนะทุกคนดู เออว่ะ สวยจริงๆครับผมนะไม่ผิดหวังครับผมปีนี้ ว้าว เดี๋ยวผมพาลงไปดูใกล้ฝั่งนี้ก็จะเป็นอ่าศูนย์นะครับผมศูนย์ Apple เนาะ ก็ใครก็ มาซื้อโทรศัพท์ได้นะครับผมนะบริเวณนี้ เข้ามาก็ มีแต่โทรศัพท์สวยๆนะครับผม ผมก็ ไม่มีตังค์ซื้อแล้วผมนะคนเยอะมากครับ เราลงไปดูต้นคริสต์มาสดีกว่าครับผม ขนาดบันไดเลื่อนอ่าไม่ใช่ครับ บันไดลงยังหรูหรานะผมดู ไม่มีปัญญาซื้อครับผมแพงมาก Apple สวยอยู่ครับผม บนวาสนาน่าจะไม่ได้ไม่มีอ่า จับหรอกครับผมวันนี้แต่ว่า ขอมาถ่ายเก็บภาพบรรยากาศให้พี่ เอฟ ซี ได้ดูนะผมดู โอ้โหใหญ่มากครับ ใหญ่มากว่าสวยมากครับผม คนเยอะถ้าเป็นช่วงกลางคืนคนจะเยอะกว่านี้นะครับผมนะ เออว่ะ สวยมากสวยมากปีนี้สวยสวย ปีที่แล้วก็อีกแบบหนึ่งแต่ว่าปีนี้ก็อีกแบบหนึ่งนะครับผม อืม สุดแต่ว่าตรงอ่า ที่ไหนนะ อ่าที่วันแบงคอกนะผมถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวจะไป อัปเดตให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับผมนะ ผมเดินมาย้อนมาฝั่งนี้แต่ไม่รู้ว่าจะเข้าได้หรือเปล่านะ จะเข้าได้แหละเดี๋ยวผมจะพาเข้าไป ชมอ่าข้างหน้านะครับผมแล้วก็ ค่อยเดินอ่าไปทางนี้ครับผม อ่า สวยจริงๆครับผม สวยมากครับ คนเยอะมากครับผมนะ คนเยอะมากเลยยามกลางคืนน่าจะมีแบบหิมะตกนะครับผมเนาะ คนเยอะจริงครับวันปีนี้ เยอะแต่ตอนกลางวันเลยครับผม
อ่ะเขาเขาเขาออกมาแล้ว
เยอะแต่ตอนกลางวันจริงๆครับกลางคืนน่าจะเดินเข้าไม่ได้นะครับผม ดูแล้วนะครับผม
ไปครับคิวแล้วก็ ไปเดินเล่นก่อนก็ได้ครับ
ไปเราเดินไปข้างหน้าดีกว่าครับ สวยมากครับผม ธีมปีนี้คือน่าจะเป็นธีมแบบอ่าน้ำแข็งนะครับผม นี่ครับผม ความสวยครับผม ว้าว สวยจริงๆครับผม
Let them in, don't let them see. Be the good girl you always have. Let it go, let it go. Can't hold it back anymore. Let it go, let it go. Turn my back and
สุดนะ ไป แล้วก็เดินเข้าไปในนี้ดีกว่าครับ โอเคครับผมก็พาพี่ เอฟ ซี มาดูแล้วนะครับผมตรง ที่ห้างเซ็นทรัลเวิลด์ครับ ยามกลางคืนก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับผม แต่วันนี้ก็พามาดูนี่ก่อนครับ เพิ่งน่าจะเปิดเมื่อวานนะครับผมนะน่าจะเปิดตัวเมื่อวานแล้วก็มีอ่า เขาเรียกอะไรนะอ่าหิมะนะครับผมตกนะมีซ่อง เพื่อนนะครับเพื่อนผมนะครับที่รู้จักเขามาถ่ายบรรยากาศก่อนครับผม คนมาทำอะไรเนาะทำไมต่อคิวเยอะจัง น่าจะมีอ่า ใครมาหรือเปล่านะครับผมนะ น่าจะมีคนมาหรือเปล่าหรือว่าดารานะแฟนคลับเขามาเยอะมากครับผม ไป ทีนี้ก็เดิน อ้อมมาด้านหลังครับ
Um, when you prove them
เรามาดูฝั่งนี้นะครับผม ดูใกล้ๆนะ ดูทุกคน ใหญ่อลังการจริงๆนะครับ เขาดาวจัดเต็มแน่นอนครับผม ปอ <laughs> ดูดิ เยอะมากครับผมดู